สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับ อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับคันเบ็ดค่าย Valleyhill นะครับรุ่น Blackraker นะครับส่วนที่อยู่ในมือผมเนี่ยนะครับสเปคอยู่ที่แปดสิบหกนะครับน้ำหนักของคันเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดกรัมนะครับความยาวหกฟุตเจ็ด นะครับส่วนน้ำหนักเหยื่อเนี่ยนะครับอยู่ที่นะครับ หนึ่งทับสี่ ออนนะครับถึง สาม ทับสี่ ออนนะครับน้ำหนักเนี่ยนะครับก็สามารถตีได้หลายกรัมแบกได้หลายกรัมเลยนะครับโอเคนะครับส่วนไกด์เนี่ยนะครับตั้งแต่ปลายเลยนะครับเป็น Tip Top Fuji นะครับชื่อรุ่น แอล จี นะครับ top รุ่นนี้นะครับเป็น top รุ่นใหม่ล่าสุดของ ไกด์ฟูจิเลยนะครับของค่ายฟูจิเลยนะครับ คือคุณสมบัติคือว่าเวลาพันสายเนี่ยนะครับ เวลาสายพันหัว top เนี่ยก็จะหลุดง่ายนะครับส่วนไกด์วงต่อๆมาเนี่ยนะครับชื่อรุ่น เค อาร์ นะครับเป็นไกด์ทรง เค อาร์ ทั้งหมดของฟูจินะครับครับส่วนวงเนี่ยนะครับวงไกด์เนี่ยเป็น Orconite นะครับเป็น Orconite นะครับส่วน reel seat นะครับชื่อนะครับฟูจิรุ่น เอ ซี เอส นะครับให้ดูทรงด้ามนะครับยางเป็น อี วี เอ นะครับมีแหวนขีดเป็นด้ามที่เราเรียกภาษากันคือพุดเดิ้ลนะครับมีเว้าตรงกลางนะครับส่วนตูดเนี่ยนะครับก็จะเป็นยาง มีแหวนกั้นแล้วก็ปลายสุดเนี่ยจะเป็นไม้ก๊อกนะครับ ข้างหลังนี่ก็จะเป็นโลโก้ของ Valleyhill นะครับคันรุ่นนี้นะครับแปดสิบหกเนี่ยนะครับส่วนตัวที่ผมใช้นะครับเหมาะกับ เหยื่ออะไรบ้างนะครับคือมีผิวน้ำนะครับมีเหยื่อดำนะครับเหยื่อดำนะครับเป็น crankbait ขนาดเล็กนะครับหรือเหยื่อดำลึกขนาดขนาดกลางๆหรือเล็กนะครับครับแล้วก็ buzzbait ตีได้นะครับ slap bait ตีได้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาตกให้ดูกันนะครับว่า คันรุ่นนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ น้ำหนักคันนะครับเบานะครับไม่ได้หนักอะไรเลยนะครับ กิฟด้ามนะครับจับถนัดมากนะครับ เอ้ยเด็ดเลยนะครับนี่นะครับ อ่ะ นะครับ นี่เราให้ดูนะครับ อัดตกปลากันจริงๆให้ดูนะครับ action คันนะครับ soft โอ้โหนี่ขนาดนี้ตรงนี้เป็นอู้เป็น หมายเป็นหญ้ารกนะครับให้ดู action นะครับนี่ ครับ อ่าเป็นปลาชะโดนะครับ ครับ ผมเอาให้ดูนะครับ อ่าโอ้โห แรงมากนะครับปลาชะโดแรงมากนะครับ นะครับ ให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นะครับ ครับ ดินนะครับ นี่นะครับกับคันนะครับ Valleyhill BlackRaker นะครับในนี้สเปค แปดสิบหก เองนะครับก็ ตกให้ดูกันนะครับว่าคัน action แบบไหนนะครับยังไงนะครับ ยังไงก็ ฝากเพื่อนสมาชิกไว้ด้วยนะครับราคาเนี่ยนะครับอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย นะครับเป็นราคาราคาที่ไม่แพงเลยนะครับ แล้วก็ ใช้ดีนะครับเบาน้ำหนักนี่ ไม่ต้องพูดถึงนะครับเรื่อง sense ต่างๆนะครับดีมากนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราปล่อย ปล่อยเขาก่อนนะครับ ไป